อาจารย์ตั้งข้อสังเกตอย่างไรคะกับการถอนตัวของประธานาธิบดีไบเดน ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะ
ผมมองว่าในที่สุดแล้วก็เป็นแง่ดีนะครับที่ว่าในที่สุดแล้วก็จะได้เริ่มสักทีคือพูดง่ายๆว่าพรรคเดโมแครตก็ส่ายไปส่ายมาอยู่เป็นเวลานานแล้วเพราะว่าใจหนึ่งก็รู้ว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยคงไม่ไหวนะในอีกสี่ปีข้างหน้าต้องต่อสู้กับโดนัลด์ทรัมป์แต่อีกใจหนึ่งก็คือว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าถ้าประธานาธิบดีไม่ไม่ไม่ยอมถอนตัวมันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ประธานาธิบดีไบเดนตัดสินใจปล่อยลงนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันทำให้โอกาสของพรรคเดโมแครตนั้นดีขึ้นมากแล้วก็จริงๆแล้วอาจจะดีมากจนทำให้โดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างจะตกใจด้วยนิดนึงด้วยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์ประเมินจากตอนนี้คิดว่า คามาลา แฮร์ริส น่าจะได้เป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีการ เลือกตั้งกันแข่งขันกันในวันที่ยี่สิบสองก็คือวันวันที่มีการประชุมของพรรคเดโมแครตเขาเนี่ยนะครับคือตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยเมื่อประธานาธิบดีไบเดนถอนแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่เหมือนกับว่าจะยื่นยื่นคบม้าให้คนอื่นต่อได้นะฮะไม่ได้นะฮะคือคือเมื่อถอนไปปั๊บเนี่ย ผู้แทนที่เป็นผู้แทนของไบเดนก็ประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่าคนเนี่ยก็ถือว่าเขาฟรีแล้วก็แต่เขาอาจจะเคารพในสิทธิของไบเดนที่จะแบบโอเคช่วย เลือกคามาลาแฮร์ริสนะแต่ว่ามันก็จะมีคนอื่นที่สมัครเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการโหวตเป็นรอบๆนะเพราะในรอบแรกเนี่ยถ้าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยเป็นคนเดียวแล้วก็มีเสียงได้เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย เท่าไหร่ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของ สามพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ ก็จะได้ไปเป็นตัวแทนของพรรคตรงนี้ฮะเรายังไม่ทราบแต่ถ้าที่ดูตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคะแนนดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยก็สนับสนุนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมขำก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดนะคือตามหลักในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถ้าเขาพูดอะไรต้องลบถ้าเขาพูดว่าเป็นไปเลี้ยวขวาคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวขวาเขาออกมาบอกโอ้คามาลาแฮร์ริสแย่มากไม่น่าแสดงว่าเขากลัวกลัวเพราะเขาจะกลายเป็นผู้สมัครแข่งขันประธานาธิบดีที่เป็นคนแก่ที่สุดคือแต่เรื่องที่เขาเคยล้อโจไบเดนนะจะกลับกลายเป็นถูกโดนล้อเขา นะเพราะฉะนั้นมันมันมันกลับตาลปัตรและพอสมควรนี่เฉพาะเรื่องแรกก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นที่ทรัมป์ออกมาบอกว่า โอ้ คามาลา แฮร์ริส นี่ยิ่งเอาชนะง่ายกว่าไบเดน นี่เป็นการแบบ
นั่นแหละฮะนั่นแหละ
ยิ่ง
ปลอบใจตัวเอง
แสดงว่าเขายิ่งกลัวใช่ไหมคะ?
ผมคิดว่าปลอบใจตัวเอง โอ้ไม่อะครับเขาเขาไม่ใช่เขาไม่กลัวคือคือต้องเข้าใจนะครับว่าเขาเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าแข่งกับโจไบเดนเนี่ยเขาได้เปรียบเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าโจไบเดนเนี่ยก็พูดไม่ค่อยได้อยู่แล้วอะไรปัญหาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่คามาลาแฮร์ริสนี่ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีชื่อเสียงแบบโด่งดังอะไรแต่ว่าเขาก็เคยเป็นอดีตอัยการมาก่อนเรื่องเรื่องการต่อสู้ในทางด้านการพูดเนี่ยเขาก็พูดเป็นอยู่แล้วนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าเขายังเด็กอยู่มากห้าสิบเก้าตอนนั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละจะกลายไปเป็นโจไบเดนกลายเป็นคนแก่ในในพรรคนั้นนะฮะและที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมฮะ เขาเป็นผู้หญิงอ่า minority ใช่ไหมฮะซึ่งมีเชื้อเอเชียด้วยมีเชื้อคนผิวดำด้วยแล้วก็เป็นอเมริกันใช่ไหมฮะคล้ายๆกับภรรยาของ เจ ดี Vance ซึ่งมันอย่างเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์พูดอะไรมากไม่ได้มันก็จะไปกระทบกับทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่า นโยบายเนี่ย ที่ทำกันมาเนี่ย ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ฮะก็คือว่า แคริสเนี่ยอยู่ในกระบวนการนโยบายที่ได้พูดที่โจไบเดนเนี่ยหาเสียงมันเหมือนกับอัตโนมัติต่อไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคเดโมแครตรวมตัวกันได้จริงๆแล้วเลือกคามาลา แฮร์ริสเนี่ยผมกลับคิดว่าจะทำให้พรรคเดโมแครตมีโอกาสที่จะชนะได้ในขณะที่ที่ผ่านมาตอนที่โจไบเดนยังไม่ไม่ไม่ยอมถอนตัวในผมตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสของพรรคเดโมแครตคงน้อยมากๆครับ
ค่ะ คือถ้าเทียบกับตัวเต็งท่านอื่นๆที่ปรากฏว่าน่าจะแข่งขันเพื่อเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครต ตอนนี้ตัวเลือกถ้าเป็นแฮร์ริสก็น่าจะดีที่สุดใช่ไหมคะสำหรับพรรคนะคะ
คือมันดีหลายๆอย่างอะดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเงินหาเสียงนะครับ donor เงินหาเสียงอันนี้ก็มีเงินที่ transfer จากประมาณผมเข้าใจว่า สี่สิบเก้า ล้านหรือเท่าไหร่เนี่ยฮะเดี๋ยวจากจากโจไบเดนมาที่แฮร์ริสเลยไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งนะครับแล้วประการที่สองก็คือว่ามันเป็นคนที่ได้ blessing จากโจไบเดนคือได้ได้ความยอมรับจากโจไบเดนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปทำให้คนที่เคารพโจไบเดนทั้งหลายหรือ respect โจไบเดนเพราะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยของของของพรรคเดโมแครตก็จะอย่างน้อยก็ยังคล้อยตามไปบ้างเนี่ยแน่นอนฮะมันจะมีคนคงไม่เป็นทางร้อยเปอร์เซ็นต์คงเป็นไปไม่ได้นะก็ต้องมีคนอื่นแต่คนอื่นที่ว่านะจะเป็น governor แคลิฟอร์เนียหรือ governor ที่อื่นก็จะมีคนเป็นกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเหล่านั้นขึ้นมาก็จะได้เสียงแต่ไม่ได้เสียงรวมมากเท่ากับคามาลา แฮร์ริสซึ่งไม่ได้เป็นคนของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่เป็นคนของของทั้งพรรคเลยทั้งพรรคใหญ่เลยหรือว่าเป็นคนของประธานาธิบดีผมกลับคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสดีคือถ้า เดโมแครตได้ตรงนี้นะฮะมันก็จะสามารถรวมคนได้อย่างที่สำคัญก็คือว่าคะแนนที่ตัดสินเนี่ยฮะมันไม่ใช่คะแนนของกลุ่มของคนที่เป็นเดโมแครตแท้หรือเป็นคนของรีพับลิกันแท้แต่มันเป็นคะแนนของคนที่เรียกว่าเป็น swing swing vote ใช่ไหมฮะซึ่งอยู่แต่เจ็ดรัฐถึงสิบรัฐที่เราเคยพูดถึงกันเนี่ยฮะเมื่อคนเหล่านี้ฮะก็เป็นคนชนกลุ่มน้อยส่วนมากเป็นคนผิวดำมั่งเป็นคนอ่าคนชั้นกลางอะไรบ้างคนเหล่านี้ก็จะ identify ตัวเองกับคามาลา แฮร์ริสได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขามีโอกาสได้เข้าถึงคนเหล่านี้ได้มากกว่าแล้วก็คะแนนที่มันจะสวิงไปสวิงมาตรงนี้นะฮะมันอาจจะทำให้ดึงมาทำให้ชนะได้เพราะว่ามันมีการคุยกันแล้วฮะว่าการแข่งขันครั้งนี้ถ้ามันจะชนะกันก็ชนะกันเฉียดฉิวมากคือมันไม่ได้ชนะกันมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมกลับคิดว่าคามาลา แฮร์ริสเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ดีกว่าโจไบเดนในการที่จะเปลี่ยนให้คะแนนมาชนะได้ในระยะตอนนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวนี้ที่เราพูดกัน
ค่ะ กระบวนการที่จะเกิดขึ้นในพรรคเดโมแครตจากนี้ไปคืออะไรคะ อาจารย์คิดว่าทางแฮร์ริสเองต้องพยายามล็อบบี้ภายในพรรคคุยกับแกนนำ ในกลุ่มต่างๆด้วยไหมคะ
ครับก็ทำไปครับแล้วก็โจไบเดนก็จะ blessing ไปก็คือว่าจะไปบอกทั่วไปแล้วก็ขอร้องให้ใครที่โหวตให้เขาเนี่ยต้องเปลี่ยนมาให้โหวตให้กับให้ให้กับแฮร์ริสนะซึ่งมันก็จะทำให้ผู้สมัครคนอื่นๆเนี่ยที่อยากจะเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยอาจจะถอนตัวไปเพราะว่าหนึ่งมันเวลาน้อยมากอะคือมันไม่ได้แชร์คามาลา แฮร์ริสเนี่ยดีที่สุดไม่ใช่แต่มันอาจจะเป็นตัวที่บอลลงได้ตอนนี้พอดีเพราะว่าไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มการหาเสียงเริ่มการขบวนการจัดตั้งการทีมอะไรมันเริ่มใหม่หมดเลยแต่แฮร์ริสสามารถใช้ของโจไบเดนต่อได้ทั้งหมดนะและที่สำคัญก็คือนโยบายที่ โจไบเดนได้พูดตลอดเวลามันก็คือนโยบายที่เขียนไว้กับคามาลา แฮร์ริสเนี่ยและเขาเองก็สามารถที่จะ identify กับคนที่เป็นชนชั้นกลางของอเมริกาได้นะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ได้ใจคนเดโมแครตเหมือนกันและที่สำคัญคือนโยบายเนี่ยจริงๆเนี่ยคนเดโมแครตเนี่ยถ้าได้คนเดโมแครตที่กันที่ดีอยู่แล้วเขาไม่อยากเลือกริพับลิกันเพราะเขาไม่ต้องการในนโยบาย สองพันยี่สิบห้า โปรเจกต์ สองพันยี่สิบห้า ที่มันจะทำให้รัฐบาลมีลักษณะเหมือนจะเป็นเผด็จการพอสมควรนะฮะนี่หมายถึงเฉพาะในนโยบายต่างในประเทศนะฮะยังไม่ได้พูดถึงนโยบายต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์แต่ที่ทำยังไงได้ถ้าโจไบเดนพูดไม่ออกพูดไม่ได้หรือว่ามีปัญหาไม่สบายก็ดีเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าได้อย่างคามาลา แฮร์ริสมาเนี่ยมันก็กลับตาลปัตรไปเลยกลายเป็นว่า คามาลา แฮร์ริสกำลังแข่งกับคนแก่คนหนึ่งซึ่งอันนี้โดนัลด์ทรัมป์เกลียดมากๆเขาเขาไม่ต้องการเป็นตรงนี้เลยเขาถึงได้ออกมาพูดเต็มที่เลยว่าเขา เขาจะชนะคามาลา แฮร์ริสได้ง่ายอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมคิดว่านี่แหละคือความกลัวของเขาถ้าเขาไม่เป็นตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่พูดแบบนี้ ครับ
อาจารย์คะอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงจากนักสังเกตการณ์ทางการเมืองว่า แฮร์ริสเนี่ยเป็นลูกครึ่งก็คือคุณพ่อเป็นคนผิวสีดำจาไมกาแล้วก็คุณแม่เป็นชาวอินเดียอาจจะไม่ได้ผิวสีดำมากพอที่จะได้ใจคนแอฟริกันอเมริกัน ในสหรัฐด้วยอาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไรคะ
ผมว่ามากไปนะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แบ่งจากผิวขาวกับผิวสีอื่นเท่านั้นเองจริงๆแล้วในอเมริกานะฮะก็คือ you are white หรือว่า non white ไม่ใช่นี่เท่านั้นเองนะฮะส่วน non white นี่อยู่จะเป็น yellow อยู่จะเป็น brown มันก็มันก็อยู่จากเขาก็จะจัดเราอยู่ในพวกเดียวกันก็คือไม่ใช่ white นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอเมริกาหลักๆก็จะเป็นแบบนี้ก็เป็นสังคมที่เหยียดผิวในอดีตนะในอดีตนะที่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่มันเป็นแบบนี้ผมก็คิดว่าคามาลา แฮร์ริสเขา identify ตัวเขาได้กับสังคมอเมริกันซึ่งเป็นสังคมที่เป็นพหุนิยมตอนนี้หลากหลายในตอนนี้นะฮะแล้วก็การเป็นผู้หญิงเนี่ยทำให้เขาได้เปรียบด้วยก็จะได้เข้าถึงคนชั้นกลางนะฮะผู้หญิงที่ทำงานนะฮะแล้วก็อะไรต่างๆซึ่งเป็นฐานของเดโมแครตนะซึ่งบางทีโจไบเดนยังอาจจะเข้าไม่ถึงด้วยซ้ำไปแต่ผมก็ไม่ได้พูดแบบเขาว่าอย่างนี้ว่า แฮร์ริสเข้ามาแล้วทำให้ชนะผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมเพียงแต่มองว่าผมไม่เห็นว่าเขาจะทำให้มันด้อยกว่าตอนที่โจไบเดนอยู่เท่านั้นคือคือถ้าโจไบเดนอยู่โอกาสมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าถ้าแฮร์ริสเข้าไปโอกาสก็เป็น ห้าสิบครึ่งหรือ ห้าสิบเอ็ด แต่ไม่ใช่ลงไป สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด อย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าขึ้นไปโอ้โห หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ค่ะ อาจารย์คะอีกข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำงานของแฮร์ริสก็คือจริงๆ สาม ปีครึ่งที่ผ่านมามีเวลาได้แสดงฝีมือเยอะทีเดียว แต่ว่าดูเหมือนงานหลักก็คือด้าน immigration การดูนโยบายรับคนอพยพโดยเฉพาะคนละตินอเมริกาคนเม็กซิกันก็ดูเหมือนจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ อาจารย์มีข้อสังเกตเรื่องนี้อย่างไรคะ
คือระบบการทำงานของอเมริกาในฐานะประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะรองประธานาธิบดีเนี่ยอยู่ภายใต้การสั่งงานของประธานาธิบดีหมายความว่าถ้าประธานาธิบดีไม่สั่งงานให้เขาก็ทำไม่ได้คือเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับสองของระบบแต่มีงานน้อยที่สุดครับนั่นคือหน้าที่ของรองประธานาธิบดีคือถ้าคนประธานรองประธานาธิบดีคนไหนเนี่ยประธานาธิบดีเขาใช้งานเยอะเนี่ยเขาก็จะมีผลงานออกไปเยอะแต่ถ้ารองประธานาธิบดีคนไหนเนี่ยประธานาธิบดีเขาไม่ใช้งานคนนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นตำแหน่งเป็นธรรมดาคอยไว้เมื่อไหร่มีปัญหาประธานาธิบดีเป็นปัญหาเกิดหลักการมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะทำอยู่ภายในก็ได้อยู่ในคณะกรรมการนู้นกรรมการนี้แต่โจไบเดนอาจจะไม่ได้อาศัยเขาให้เป็นคนออกไปออกหน้าไปพูดที่นั่นไปพูดที่นี่หรือไปแสดงตัวเนี่ยก็เป็นไปได้นะฮะคือผมไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าอันนี้คือระบบของอเมริกาเขานะว่ารองประธานาธิบดีจะทำงานได้แค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอำนาจของประธานาธิบดีเขาถึงบอกว่าเป็นคนที่ใหญ่เป็นที่สองแต่ทำงานน้อยที่สุดก็คือว่าโดยหลักการแล้วมันไม่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ทั่วไปมันไม่ใช่พนักงานทั่วไปมันเป็นพนักงานการเมืองและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเนี่ยขึ้นอยู่กับการสั่งการของประธานาธิบดีครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่ไม่เห็นเขาเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นเหตุผลจากการที่โจไบเดนไม่สั่งเขาก็ได้นะฮะแต่ให้เราดูเมื่อตอนที่ก่อนเขาจะเข้ามาตอนที่เขาจะเป็นอัยการอยู่ตอนที่เขาเป็น senator อยู่เนี่ยก็ผลงานก็เป็นยังไงก็ถ้าดูแล้วผลงานเขาก็เป็นผลงานที่ใช้ได้เป็นผลงานที่ดีนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเมื่อไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงฝีมือมากเขาก็คงไม่ได้แสดงฝีมือมากมายเท่าไหร่คือเอาพูดอย่างนี้ก็แล้วกันครับคุณตา ตอนนี้พรรคเดโมแครต อย่าพูดมากดีกว่าไม่มีอะไรแล้วตอนนี้แทบจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมฮะถ้าไม่มีถ้าตอนนี้ถ้าเป็นโจไบเดนเข้าไปก็คงแพ้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ไหวนะฮะก็เดี๋ยวต้องมีดีเบตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะไม่สบายตอนนี้ก็เป็นโควิดเพราะฉะนั้นการได้คามาลา แฮร์ริสเข้าไปข้อหนึ่งก็คือได้เปรียบกันไม่ต้องไปนั่งแข่งกันอีกนะไม่รู้จะแข่งกันอีกหรือเปล่าแต่ไม่ต้องแข่งกันอีกอย่างน้อยได้สองก็มีรู้นโยบายทั้งหมดอยู่แล้วเพราะนั่นก็ตัวเองร่วมทำอยู่กับโจไบเดนอยู่แล้วนี่มันเหมือนกับการต่อเนื่องก็คือยังแข่งกับโจไบเดนอยู่เดิมแต่เป็นโจไบเดนที่เป็นตัวแทนทำนองคล้ายๆอย่างนั้นผมก็เลยคิดว่าโอกาสเนี่ยมันก็ยังน่าจะดีกว่าแต่ไม่ได้หมายความจะชนะนะฮะแต่ว่ายังดีกว่าคือไม่น้อยไปกว่าโอกาสที่โจไบเดน เป็นตัวประธานาธิบดีแข่งขันเองครับ
ช่วงนี้แฮร์ริสก็คงต้องเร่งคือเร่งเครื่อง เริ่มยกระดับการต่อสู้นะคะ ในช่วงเวลาที่ก็จะต้องแข่งขันเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตด้วย คิดว่าจะต้องระแวดระวังท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรคะ
ผมคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาก็กลัวนะครับเพื่อเขาถึงได้เขาถึงได้รีบพูดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ผมว่าคามาลา แฮร์ริสรู้ฮะว่าโดนัลด์ทรัมป์คงเตรียมแผนสัตว์เขาแน่นอนนะคงจะหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเขาผมคิดว่าถ้าเขาเขาเป็นอัยการมาแล้วเนี่ยเขาก็แกร่งพอจะรับได้กับการต่อว่าอะไรต่างๆซึ่งแม้อาจจะ เกี่ยวข้องกับการเชื้อชาติอะไรบ้างเนี่ยผมก็คิดเขาก็รับเขารับได้นะและที่สำคัญก็คือว่าผมคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องเกรงใจ ภรรยาของรองประธานาธิบดีของเขาเองเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ ประเทศมาอย่างเดียวกันนะฮะทำนองอย่างเดียวกันเลยงั้นผมมองว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยการที่เดโมแครตได้คามาลา แฮร์ริสน่าจะเป็นดีที่สุดครับแต่นี่เรายังไม่รู้นะนี่เป็นวันแรกเรายังไม่รู้ว่าอาจจะมีผู้ว่าบางคนหรือผู้ว่าบางคนที่แบบมีแผนจริงๆอยากจะต่อสู้ก็มีเป็นไปได้เพราะว่าในการแข่งกันมันยังต้องมีการโหวตกันในในใน ใน การประชุมแห่งชาติของของพรรคเดโมแครตเนี่ยนะที่จัดขึ้นเดือนหน้าอยู่แล้วใช่เพราะเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าโจไบเดนจะใช้บารมีที่เขามีในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะฮะกล่อมให้สมาชิกคนอื่นๆเนี่ยเรียงแถวเข้ามาสนับสนุน คามาลา แฮร์ริสอยากได้ไหมถ้าทำตรงนั้นได้เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกับที่โดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นหนึ่งในพรรครีพับลิกันแต่ถ้าไม่ได้มันก็จะเป็นการแบ่งแยกกันอีกเพราะว่าคนอาจก็ยังมีอยู่ครับคนที่ยังมองว่าคามาลา แฮร์ริสเป็นผู้หญิงนะเป็นคนกลุ่มน้อยเป็นคนแอฟริกันอเมริกันก็มีไม่ใช่ไม่มีเพราะว่ามันก็เป็นความหลากหลายของระบบของอเมริกาแต่ว่าถ้าสามารถที่จะทำให้ตรงนี้มันเป็นไม่เป็น factor ที่สำคัญได้เนี่ยคิดว่าประเด็นอยู่ว่าเดโมแครตต้องรวมตัวให้เป็นหนึ่งให้ได้ภายใต้ใครคนหนึ่งแล้วเวลามันไม่มีครับมันเหลืออีกประมาณสี่เดือนเท่านั้นมันแทบจะไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยว่าถ้าไม่เริ่มต้นตรงนี้สมมติว่าถ้าไปเริ่มถ้าสมมติว่าการเลือกตั้งอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยอันนี้โอเคผมเห็นว่าคามาลา แฮร์ริสอาจจะไม่ใช่คนที่ที่เหมาะที่สุดก็ได้ตอนนั้นนะแต่ถ้าถ้าเป็นตอนนี้นะเวลานี้เนี่ยผมยังมองไม่เห็นว่า governor คนไหนที่จะขึ้นมาแล้วก็มีอ่า connection หรือว่า relationship กว้างเท่ากับรองประธานาธิบดีซึ่งต้องดีลกับคนเหมือนกับที่ประธานาธิบดีดีลกับคนอยู่ครับ
อาจารย์ว่าถ้าแฮร์ริสได้เป็นตัวแทนของพรรคหรือว่าในช่วงเวลานี้ก็ต้องเร่งทำงานอยู่แล้วนะคะควรที่จะให้ความสำคัญกับนโยบายเรื่องไหนเพื่อให้มีโอกาสที่จะชนะได้มากที่สุดนะคะ
คืออย่างที่ผมได้พยายามพูดมาบ่อยๆนะครับว่าตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วรีพับลิกันในประกาศถึงแม้โดนัลด์ทรัมป์จะปฏิเสธก็ตามก็คือนโยบายของเขาที่สำคัญก็คือแจกที่เน้นในไอ้โปรเจกต์สองพันยี่สิบห้าซึ่งซึ่งเราก็ทราบกันแล้วว่ามันคืออะไรบ้างนะซึ่งก็เป็นนโยบายที่จะทำให้เปลี่ยนระบบการปกครองภายในของอเมริกาไปโดยสิ้นเชิงคือประธานาธิบดีจะมีอำนาจเด็ดขาดทั้งนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนะซึ่งซึ่งอันนี้ฮะมันก็จะทำให้กลายเป็นเผด็จการทางประชาธิปไตยค่อนข้างชัดเจนนะฮะแล้วก็นโยบายต่างประเทศก็ลักษณะที่อเมริกาจะดึงตัวออกมานโยบายพลังงานนะครับที่จะ มีการที่จะมีน้ำมันขุดน้ำมันขึ้นมาใช้ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มันก็จะทำให้สภาพเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปผมผมไม่มีโอกาสให้เราละเอียดฟังนโยบายแบบนี้ก็เป็นนโยบายที่หลายๆฝ่ายในอเมริกาก็เห็นว่าไม่ไม่ไม่น่ารับได้เพราะมันไม่เน้นกับแนวทางโลกสะอาดมันไม่อะไรกับที่เราพูดกันไว้ในแง่ของการที่จะพัฒนาไปซึ่งซึ่งซึ่งโดนัลด์ทรัมป์มองเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมันทำให้อเมริกาเสียเปรียบเพราะอเมริกามีทรัพยากรมากมายอยู่แล้วแต่ทำไมต้องไปเก็บในดินทำไมไม่ออกมาใช้นะเพื่อประโยชน์ของอเมริกานะมันก็เป็นการมองมุมซึ่งผมเชื่อว่าคนเดโมแครตเนี่ย ก็ก็มองเห็นในทางนี้เหมือนกันแต่ข้อเสียเปรียบก็คือว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยอมรับว่าเดโมแครตทำตัวไม่ดีคือคืออาจจะเป็นเพราะว่าโจไบเดนไม่ค่อยสบายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะก็จะเห็นได้ว่ามันมีคนไร้บ้านมันมีปัญหาของด้าน ทางด้านพรมแดนอะไรมากมายซึ่งเป็นปัญหาที่ที่มันเรื้อรังมาเป็นเวลานานซึ่งมันควรจะได้การแก้ไขแต่ว่าไม่ทำการแก้ไขผมเชื่อว่าคามาลา แฮร์ริสจะพูดประเด็นเหล่านี้ว่าถ้าเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะแก้ไขประเด็นเหล่านี้อย่างไรมันก็จะทำให้อาจจะได้ใจคนที่เป็นคนชั้นกลางที่มีปัญหาว่าเขาเนี่ย ประสบกับสิ่งที่มันประสบอยู่ประจำวันเขาเนี่ยเงินไม่พอนะฮะไม่ไม่มีงานทำอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะทำให้ให้ให้เดโมแครตได้ฐานคนที่อาจจะลังเลเขาเรียกว่าพวกสวิงนะที่อาจจะลังเลแล้วก็หันมาโหวตทางด้านเดโมแครตได้ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ต้องทำงานหนักขึ้นครับ
อาจารย์ในฐานะที่ติดตามการเมืองอเมริกันมานานนะคะ จากนี้ไปศึกที่จะเข้าสู่การแข่งขัน ชิงประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยต้องจับตามองเรื่องไหนคะในแง่ของเกมการแข่งขันค่ะ
ผมว่าอย่างนี้นะฮะตอนนี้มันยังไม่ชัดในแง่ของว่าคามาลา แฮร์ริสจะได้รับการสนับสนุนแบบเป็นตัวแทนอย่างเช่นไบเดนเป็นตัวแทนพรรคหรือเปล่าคอยอีกสักพักหนึ่งดูซิว่ามันจะมีการพัฒนาเป็นรูปไหนพวก governor ที่ต้องการจะสมัครทั้งหลายเนี่ยเปลี่ยนมาเรียงแถวเข้ามาสนับสนุนไหมเพราะว่าเห็นแก่ประโยชน์ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ของพรรคหรือเปล่าหรือว่ายังจะมีการแข่งขันกันอยู่ถ้ามันมีการแข่งขันกันอยู่ต่อไปยังมีคนมีความหวังว่าเอ๊ะไม่แน่นะฉันก็อาจจะขึ้นมาเป็นผู้สมัครแข่งขันได้และหวังแต่สมัครแข่งขันใน การประชุม convention ในเดือนหน้ามันก็จะทำให้การ เกาะตัวเป็นพรรคชัดเจนเนี่ยมันมันไม่ไม่มั่นคงช้าไปอีกนะฮะงั้นก็ต้องลองดูตรงนี้ครับว่าว่าเขาสามารถรวบรวมและไบเดนมีบารมีพอไหมที่จะไปพูดให้คนทั้งหลายที่คนอื่นๆที่อยากจะเป็นประธานาธิบดีว่าให้ช่วยสนับสนุน ช่วยสนับสนุนคามาลา แฮร์ริสไว้คราวหน้าก็แล้วกันเพราะว่าคราวนี้เนี่ยมันช้ามันไม่ทันอะไรก็ตามนะฮะที่จะทำให้สร้างความเป็นปึกแผ่นอย่างที่รีพับลิกันเขาเป็นอยู่ตอนนี้ฮะที่เขามีความเป็นปึกแผ่นภายใต้โดนัลด์ทรัมป์อันนี้คือข้อได้เปรียบของรีพับลิกันนะไม่ใช่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เก่งแต่ว่าทุกคนมุ่งว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องเป็นประธานาธิบดีของของเขาเป็นของประเทศมันมันเขาได้ตรงนี้เพราะเขาก็ได้ไปหมดในครึ่งของเขาแต่เดโมแครตเนี่ยยังมีการแบ่งส่วนอยู่มากนะที่จะเป็น liberal หรือว่า socialist อย่างเช่นเบอร์นีแซนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งอาจจะขวาอาจจะซ้ายจัดมากขึ้นได้มีการรวบรวมตรงนี้ไหมถ้ามีการรวบรวมตรงนี้เข้ามาแล้วก็หันมาสนับสนุนคามาลา แฮร์ริสโดยเน้นประเด็นเดียวว่าเราต้องการขัดขวางไม่ให้นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเกิดถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เดโมแครตมีความหวังได้ครับก็ต้องดูต่อไปในเดือนนี้ผมจะคิดว่าเดือนนี้จะต้องดูต่อไปนะจนกระทั่งถึงเดือนหน้านะฮะแล้วก็ให้มีการ จัดการประชุมให้เรียบร้อยให้ครบถึงวันที่ยี่สิบสองหลังจากนั้นประกาศแล้วตรงนั้นแหละฮะเราจะรู้ว่าเดโมแครตมีโอกาสแค่ไหนครับ
เท่ากับเป็นการวัดบารมีของโจไบเดนในการรวบรวมความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวของพรรคเดโมแครตในช่วงเวลานี้เลยไหมคะ คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเขานะว่าเขาจะสามารถชนะโดนัลด์ทรัมป์ได้ แต่พอมาประกาศสนับสนุนแฮร์ริสก็เป็นการวัดฝีมือไบเดนอยู่ไหมคะ ว่าจะมีบารมีเพียงพอหรือเปล่าที่จะสนับสนุนแฮร์ริส
ใช่ ฮะมันก็มีอยู่นะครับในฐานะที่เขาอยู่มานานคนเก่าๆที่เป็นอ่าอยู่ใน Senate คนรุ่นเขานะฮะมาเยอะแยะมากมายแต่มันก็มีเดโมแครตรุ่นใหม่ๆนะรุ่นอายุใหม่ๆที่เข้าไปใหม่ๆซึ่งก็อาจจะมีมองมุมที่แตกต่างไปก็ไม่แน่พวกใหม่ๆนี่อาจจะชอบแฮร์ริสก็ได้เพราะว่าเขาก็อาจจะสามารถ identify ตัวเขาคนรุ่นใหม่ได้มากกว่าโจไบเดนก็เป็นไปได้นะคือข้อสำคัญก็คือว่าเดโมแครตต้องจัดการปัญหาภายในบ้านของเขาให้ดี ถ้าเขาจัดการปัญหาภายในบ้านเขาให้ดีได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ในขณะที่ถ้าปล่อยอย่างที่ผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าปล่อยให้โจไบเดนออกมาแล้วก็มาเป็นดีเบตอย่างครั้งที่สองเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็แพ้แน่นอนนะมันก็คงไม่มีโอกาสอะไรเพราะว่าคนก็คิดว่าไบเดนคงทำงานอะไรไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าแฮร์ริสเขาออกมาพูดในประเด็นต่างๆแล้วก็ทำได้นะเพราะว่าเขาแน่นอนฮะเขาทำได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเขามาพูดให้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ไม่กลัวทรัมป์เขาก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาสามารถทำให้เห็นได้ว่าเขาจะสามารถ lead ได้ทำได้ในลักษณะของการที่เป็นเหมือนกับผู้นำพรรคได้เนี่ยนะผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้ สร้างความมั่นใจกับคนเดโมแครตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยพวกสวิงอยู่ที่ยังไม่มั่นใจนะไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยถ้าพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดความมั่นใจขึ้นมาว่าเขาจะได้นโยบายที่จะช่วยเหลือชีวิตเขาให้ดีขึ้น ที่เดโมแครตพยายามอธิบายเนี่ยมันก็จะทำให้ได้มีการสวิงมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะชนะกันไม่มากก็จะชนะกันที่ swing state เท่านั้นเองนะฮะส่วนคนที่ยังเชื่อถือโดนัลด์ทรัมป์เชื่อถือความเป็นอนุรักษ์นิยมของโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะอันนี้อันนี้เขาไม่เปลี่ยนแปลงก็ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ครับ
ค่ะ อาจารย์ลองประเมินฉากทัศน์นะคะ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ชนะเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก หรือสมมุติว่าถ้าคามาลา แฮร์ริสชนะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป จะส่งผลต่อการเมืองโลกอย่างไรคะ
คือถ้าเป็นแฮร์ริสผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับมันก็จะ carry นโยบายของโจไบเดนต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้คงไม่ต้องพูดกันเราก็เห็นเห็นกันอยู่แต่จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นจะมีการที่อาจจะแบบว่าดูแลในสวัสดิการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่จะช่วยคนชั้นกลางหรือคนชั้นคนที่เป็นผิวดำหรือว่าคน แอล จี บี ที อะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งจะช่วยคนเหล่านี้ให้ได้มากขึ้นในด้านภายในประเทศ ในด้านต่างประเทศเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเป็นนโยบายของแฮร์ริสเนี่ยก็คงจะเหมือนเดิมอเมริกาคงจะคงบทบาทเป็นผู้นำของโลกนะฮะระเบียบโลกเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาใช้ต่อไปอเมริกาก็เป็นผู้นำโลกเข้าไปอยู่ร่วมอยู่ในนาโต้เข้าไปอยู่ร่วมอยู่ใน ยู เอ็น นะฮะต่อสู้ให้กับอิสราเอลต่อไปแต่ถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเขาจะเปลี่ยนบทบาทของอเมริกาต่อไปรวมทั้งบทบาทภายในประเทศด้วยนะบทบาทในประเทศเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะฮะมันเยอะแยะมากมายผมไม่มีเวลาพูดให้ฟังนะครับแต่ในด้านต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์จะจะ ไม่ให้อเมริกาเข้าไปยุ่งในโลกมากเหมือนกับหรือถ้าเข้าไปยุ่งเนี่ยอเมริกาต้องไม่ขาดทุนอันนี้เป็นคำของโดนัลด์ทรัมป์ครับเขาใช้คำนี้ต้องไม่ขาดทุนนะฮะคือเขามองว่าในการที่อเมริกาให้เงินช่วยเหลือยูเครนอะไรแบบนี้นะฮะมันเป็นการขาดทุนเพราะอเมริกาไม่ได้ได้อะไรกลับมามากแต่จริงๆเขามองผิดเพราะว่าจริงๆแล้วที่อเมริกาเป็นมหาอำนาจอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าอเมริกาเป็นตรงนี้นะฮะแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มองอย่างนั้นนะเพราะเขาจะเขาอาจจะเขานโยบายเขาฟังแล้วน่ากลัวมากฮะเขา จะไม่ให้มี Federal Reserve แล้วนะฮะในในในโปรเจกต์ที่เขียนไว้นะฮะหมายความว่าอะไรฮะหมายความแบงก์ทุกแบงก์เนี่ยฟรีหมดเลยที่จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยได้เองนี่ผมไม่ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะเป็นความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้แต่ที่สำคัญคือมันจะเปลี่ยนระบบไปหมดนะฮะแล้วก็เขากำหนดเลยครับว่าถ้าใครกำหนด tariff อัตราภาษีกับเขาโดยเฉพาะจีนเนี่ยกำหนดได้เท่าไหร่เขาจะตาต่อตาฟันต่อฟัน เป็นแบบนั้นนะสรุปแล้วก็คือว่ามันมันผมคิดว่ามันคงไม่ดีทางเศรษฐกิจถ้าเป็นแบบนั้นนะมันก็ต้องเป็นการแข่งขันแบบนั้นแล้วก็เขาบอกว่าอเมริกาจะต้องขุดน้ำมันออกมาใช้หมดคือตอนนี้เพื่อผลประโยชน์ของโลกนะเพื่อความที่ว่าไม่ให้โลกมีมลภาวะเนี่ยก็มีการลดใช้ไอ้ฟอสซิลไอ้ลดใช้ไอ้น้ำมันลดใช้อะไรแค่โดนัลด์ทรัมป์บอกไม่ได้อันนี้ต้องเลิกหมดนะเขาจะกลับมาใช้น้ำมันใหม่เขาบอกน้ำมันในอเมริกาเนี่ยที่阿拉斯ก้าเลยแค่ห้าสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำมันกลับมาใช้แล้วจะกระทบไอ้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 กระบวนการต่างๆรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีปัญหากระทบก็ได้เพราะว่าน้ำมันมันถูกขึ้นนะมันก็ยังมีคนก็ต้องมีคนพยายามที่จะทำให้ราคารถยนต์มันอันนี้ผมไม่รู้นะฮะแต่สรุปแล้วก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็จะเปลี่ยนแปลงหมดนะก็จะเอาน้ำมันขึ้นมาใช้ฟอสซิลก็จะขึ้นมาใช้กลับมาใช้ใหม่หมดอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ที่โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งคนเดโมแครตส่วนมากเนี่ยที่เป็นเคยเป็นเดโมแครตก็ไม่พอใจนโยบายเหล่านี้ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคามาลา แฮร์ริสสามารถชี้ประเด็นเหล่านี้ได้ดีและชี้ว่าอเมริกาจะยังเป็นผู้นำโลกต่อไปนะจะใช้ระเบียบโลกเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะมันก็อาจจะสร้างความอุ่นใจพอสมควรให้กับ ประเทศทั้งหลายอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือประเทศที่เป็นพันธมิตรอังกฤษฝรั่งเศสว่าโอเคนะในอนาคตอีกต่อไปอเมริกาคงจะต้องเปลี่ยนไปแล้วนะเราจะหวังพึ่งระบบอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะแต่ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวลานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีเวลาเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรไม่ใช่เป็นการแบบตัดปุ๊บเปลี่ยนไปเลยอย่างกรณีของโดนัลด์ทรัมป์อย่างนั้นครับ